อุ๊ย ดูดีมากเวอร์อวยตัวเองสุดๆค่ะ I'm the Barbie girl in the Barbie world ทำไมน้องเล่นใหญ่จังเลยคะ อันนี้ชนะไปไม่มีรางวัลให้เด้อ เล่นใหญ่กันมากเลยแต่ละคนแต่ละองค์ <laughs> ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องลิต้าคิทแคทชอบกินไก่คือและนี้นะคะเรากลับมาแล้วเกม Roblox นั่นเอง map ที่ทุกคนเห็นอยู่นะคะ ชื่อ map ว่า Dress to Impress นั่นเองนะคะ และวันนี้นะคะพี่ริต้าจะมาแข่งแต่งตัวธีมวาเลนไทน์กับน้องๆ FC ได้เลยค่ะเย้ ธีมวาเลนไทน์หวานแหวววันนี้คือวันวาเลนไทน์ใดๆเอ่ยใดๆนะคะ ก็เราก็จะมาทำคลิปธีมวาเลนไทน์กันสักเล็กน้อยนะคะ แล้วใครที่อยากเข้ามาร่วมอ่านคลิปแบบริต้าอย่าลืมไปเข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทกันนะคะที่ IG พี่ริต้านะคะลิต้า underscore คิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์จะมีเขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทอยู่จิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีว่าอ่านคลิปแบบริต้านั่นเองนะคะแล้วก็ฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox ด้วยนะคะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งขาวดำมีของแถมสุดน่ารักถูกออเดอร์และจะได้สิทธิ์ลุ้นรับแอดใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ at ริต้าคิทแคทช็อปกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะฝากเพลงมีไว้ให้รักด้วยนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้ากดฟังที่หน้าช่องได้เลย เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะคะชวาฮาเนและดอนเกมและดอนเกม game start โอเค ตอนนี้น้องๆทยอยหลั่งไหลกันมาแล้วนะคะ วันนี้เราจะมีสองธีมนะคะ คือธีมวาเลนไทน์กับธีมช็อกโกแลตดูไบซึ่ง What is ช็อกโกแลตดูไบพี่ลิต้าจะแต่งยังไงให้มันเป็นช็อกโกแลตดูไบเอ๋ยดูไบใจดูไบใดๆ นี่นะคะ แล้วผู้เล่นของเรานะคะ มีน้องอะไรบ้างเนี่ย น้องแคปเทน น้องโน น้องก้าวนะคะ น้องพันช์น้องตีชา น้องเมธน้องมีไมายน้องมิลิน แล้วก็น้อง something someone ทำเองทำใจใดๆอีกหลายคน โอเคธีมแรกนะคะธีมวาเลนไทน์พี่ริต้ากำลังคิดว่าพี่ริต้าจะลองชุดในนี้ก่อนไหม ไม่เอาเข้าห้อง วี ไอ พี ไปเลยไป เราอะไปเข้าห้อง วี ไอ พี กัน เริ่มต้นด้วยความแหลกก่อนนะคะ วันๆยังหวานอยู่แหลกจริงๆเลยทำไมคนอื่นเขาเล่นกันไม่แหลกแล้วพี่ริต้าเล่นเล่นแล้วแหลกเริ่มเลยจ้า นี่อุ้ยเราก็มีชุดวาเลนไทน์เออวาเลนไทน์ใจอยู่นะ เราก็ใส่เลยสิคะ จะรออะไร เออ เอ้าใครอะพี่ริต้าคิดว่าพี่ริต้าเป็นคนเดียวที่อยู่ที่นี่ซะอีกนะคะโอ้ยไม่ไม่ใช่คนเดียวซะแล้ว นี่เราเขามีชุดอะไรมาให้เราก็ใส่ชุด อันนี้ได้เป็นชุดที่เขาอัปเดตวาเลนไทน์มา อุ้ยน่ารักนะ หวานแหวว มีกระเป๋าด้วย ถือกระเป๋าด้วยดีกว่า น่ารักน่ารักน่ารักเอ่ยน่ารักใจ น่ารักใดๆ มีอะไรอีกไหมอ่ะเฮ้ยคิวปิดเหรอ I give a second chance to Cupid โอ้โห สบายดีจัง ในนี้แทบจะมีทุกอย่างเลยนะคะทุกคน ว้า มีอะไรอีกไหม เราอบสีผิวอะไรกันก่อนไหมหวัดดีค่ะหวัดดี ไปอบหัวใครเนี่ย วี ไอ พี มิลินเหรอ เดี๋ยวนี้มิลิน วี ไอ พี เหรอเอ้ยเราผมสีชมพู น่ารักชิปูเลยหุยน่ารักแต่พี่ริต้าชอบผมแบบนี้มากกว่า เอาเอาผมอันนี้ออกได้ไหมเฮ้ยแต่ว่าไม่ชอบสีอ่ะ เปลี่ยนสีได้ไหมเอ่ย หรือว่ามันเป็นอย่างเงี้ยเฮ้ยสีม่วงไหมโทนสีม่วง ผมเหมือนพี่ริต้าเลยเฮ้ยแต่มันดูไม่ค่อยน่ารักอ่ะ อย่างนี้กันนะเอ้ยไม่เอาหัวล้านมาก จริงๆผมอันนี้ก็ก็ดูดีนะ แต่ว่ามันมันไม่ต้องเป็นสี เราเราเป็นสีดำๆไหมดำๆอุ้ยสีดำแล้วเหมือนผีเลยทุกคน เอาสีโทนน้ำตาลดีกว่า เอ้ยนี่หน้าสว่างขึ้นนะคะ แล้วก็ไปทำอะไรแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งหน้าเรานะคะ นี่ต้องมีความสุข จริง ๆ อยากอบผิวด้วย ในนี้มีมีที่อบผิวไหมเนี่ย อย่างนี้ก็น่ารักดีนะ เอ้ย น่ารัก talent เหมือนเขาอัปเดตใหม่เนาะ มันทำให้แบบเออดู talent น่ารักขึ้น อบผิว เมื่อไหร่ห้อง วี ไอ พี จะมีที่อบผิวหรือว่าจริงๆแล้วมีแต่ว่าพี่ริต้าตาถั่วก็ไม่รู้นะคะ แต่ไม่เจอไปอุ้ยยังไม่มีรองเท้าเลย นี่นี่เราต้องใช้อันนี้ด้วย I'm so lonely homie Charlie เดี๋ยวยังไม่มีรองเท้าเลย เออใส่สีชมพูแล้วกัน น่ารักเอ้ยน่ารักใจเวอร์ ไปอบผิวกันจ้า อบที่ไหนดี <laughs> อบอยู่ตรงไหนนะ เฮ้ยจุดอบผิวเขาอัปเดตใหม่แล้วพี่ริต้าหาไม่เจอเลยอะเขาอบผิวตรงไหนกัน ที่อบผิวอยู่ไหน <laughs> มานึงทำเหมือนไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน ฉันเคยเล่นเกมนี้มาก่อนเฮ้ยที่อบผิวอยู่ไหนอะหาไม่เจออะหาที่อบผิวไม่เจอช่วยด้วย ตาทำเล็บก่อนแล้วกัน เล็บต้องสีชมพูหวานๆ เฮ้ยแต่ที่อบผิวอยู่ไหนอะอ๋อนี่ไงเขาเปลี่ยนมาอยู่ตรงนี้อบผิว ผิวต้องสีชมพูด้วยไหม นี่ขาวชมพูไปเลยจ้า อ้าวโอ้ยคิ้วบักติด พี่ริต้าเอ้ยจริงๆแค่นี้ก็สวยแล้วนะ เฮ้ยแต่ผมควรที่จะมีกิฟต์มีเกิร์ฟอะไรเพิ่มนะคะ จริงๆแล้ว เฮ้ยตอนนี้คอเราก็ยังดูโล่งๆอยู่นะ เราใส่อันนี้ไหม เออ ก็ดีนะ อันนี้ก็สวย ใส่ใส่ไปหมด แล้วก็อยากติดกิฟต์เพิ่มอุ้ย จริง ๆ ที่มันไม่ใช่ วี ไอ พี อ่ะ ไอตรงเนี้ยมันก็มีอะไรให้ให้ลูกเล่นเยอะเลยนะ จริงๆแล้วอะแทบไม่ต้องซื้อ วี ไอ พี แต่พี่ริต้าซื้อไปแล้วไงก็เลยต้องต้องใช้ให้คุ้มนะคะ มีอะไรอีกไหมนี่นะคะ เราอยากได้แบบเครื่องผมอะไรเพิ่มอ่ะเพราะเพราะตอนนี้ผมน้อย มีกิฟต์เกิบอะไรไหม กิฟต์เกิบเราควรต้องถือกล่องไหมไม่เราถือร่มก็เกินพอแล้วนะคะ ตอนนี้ถืออะไรเยอะไปหมดละเฮ้ยกิฟต์อยู่ตรงไหนนะหากิฟต์ไม่เจอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ถุงมือเหรอ เฮ้ย ก็ควรใส่นะ เออ ใส่แล้วดูดีเหมือนกันนะเนี่ยว่าแต่กิฟต์อยู่ไหนนะไม่ใช่ <laughs> โอ้นี่ไงกิฟต์ใช่ไหม อันนี้ เอ้ย เครื่องผม ตุ้มหู ตุ้มหู ใส่ตุ้มหูเพิ่ม โอ้ย เข้าไปหาใน วี ไอ พี เอ้ยเพิ่มไม่ใช่กิฟต์วะอ๋อ อันนั้นเราใส่ไปแล้ว เข้าไปหาใน วี ไอ พี เพิ่มไป โห วี ไอ พี คงมีหรอก วี ไอ พี มีอะไรบ้างก่อน เฮ้ย แต่ชุดนี่ก็น่ารักนะ ตอนนี้ร่มบังมากเลย ร่มบังนะคะ หรือว่าเราใส่แค่นี้เราก็พอแล้วหรือเปล่า อืม ใส่แค่นี้ก็พอแล้ว ถ้าไปเรื่อยๆมันจะเริ่มรก เออ พี่ริต้าว่าโอเคแหละ เฮ้ย สวยอยู่เด้อ ว่าไม่ได้ สวยนะ นี่ อุ๊ย ดูดีมากเวอร์อวยตัวเองสุดๆค่ะ เฮ้ย แต่ดูดีจริงๆ แต่ร่มค่อนข้างบังหน้าค่ะ นี่ แต่แต่ท่านี้ใช้ได้อยู่ นี่ I give a second chance to Cupid but now I'm left here feeling stupid นี่ ต่อไป น้องเมธเอ้ย I'm the Barbie girl in the Barbie world ก็สวยเรียบง่ายดีพี่ริต้าให้สามดาว I'm the Barbie girl in the Barbie world เฮ้ยอันนี้สวยนะให้ห้าดาวสวยอะใครอะน้องแคปเทนโอ้โห แต่งตัวดูดีเหมือนกันนะเนี่ยเราน่ะ taste การแต่งตัวดีดีพี่ริต้าชอบผมบาร์บี้น้องมาก I'm the Barbie girl Barbie girl นี่น้องก้าวนะคะมาในธีมสีแดงปกติเราจะเห็นมาในทางสีชมพูเยอะๆใช่ปะหุยได้อยู่เด้อสวยเด้อเอาไปเลยห้าดาวเก่งจังเลยอะเก่งจังเลยอะน้องเพ่นี่ต่อไปอุ้ยน้องพันช์ใช่ไหม น้องพันช์ก็ใช้ได้อยู่นะแต่พี่ริต้าว่ามันอาจจะยังไม่หวานชื่นวาเลนไทน์มากเท่าไหร่มันยังเป็นแบบว่าเหมือนแต่งแค่ธีมสีชมพูเฉยๆเฉยๆอะไรอย่างนี้แต่ว่ายังไม่ได้หวานชื่นนะคะนี่โอ้โห ยูปูรับอะไรกันแล้วโบวิดับดิดแดดดิดไลเฟบโดสวยมากห้าดาวจัดไปทำไมน้องเล่นใหญ่จังเลยคะอันนี้ชนะไปไม่มีรางวัลให้เด้อเล่นใหญ่กันมากเลยแต่ละคนแต่ละองค์ <laughs> สวยนะคะสวยงามมากเอาจริงพี่ริต้าไม่ต้องติดหนึ่งในสามก็ได้นะคะพี่ริต้าโอเคมากโอ้โหโทมัส วี ไอ พี ก็สวยมากห้าดาวไปเลยค่ะโทมัสห้าดาวไปเลยค่ะสวยงามมากนี่ วี ไอ พี อีกแล้วเหรอเฮ้ยแก๊ง วี ไอ พี เยอะมากทำไมพี่ลิต้าก็ วี ไอ พี เหมือนกันแต่ทำได้ไม่เท่าน้องนะคะนี่ก็สวยเอาไปเลยห้าดาวเหมือนกันต่อไปน้องมิลินนี่มิลินก็ วี ไอ พี นะคะโอ้โหสวยบาร์บี้เอาบาร์บี้ใจมากสวยอะให้ห้าดาววันนี้คือพี่ลิต้าแจกคะแนนสุดๆเพราะว่าทุกคนแต่งตัวสวยมากจริงๆพี่ลิต้าไม่สามารถแบบให้คะแนนน้อยได้พี่ลิต้าให้คะแนนความแบบตัวตัวตัวตามความเป็นจริงสุดๆสวยมากค่ะ I'm the Barbie girl น้องตีชาตีชาผมหนูหายไปไหนลูกอ๋อจริงๆแล้วมีมองมุมนี้เหมือนไม่มีผมนะคะหักคะแนนความเหมือนไม่มีผมนิดนึงนะคะให้สี่ดาวเฮ้ยแต่อันนี้ดูแบบเหมือนจะไปเดทเอยเดทใจได้เลยนะเนี่ยสวยเหมือนกันนะทำไมสถานที่เหมือนงานแต่งงานเลยอะงงมากต่อไปนะคะน้องฮักจางชอเชีย นี่ก็สวยนะสวยแต่ว่ามันยังมีความเป็นอาจจะแดนเซอร์ไปนิดนึงพี่นิต้าให้สามดาวมันแลดูเป็นแดนเซอร์มากกว่าไปเดทนะพี่นิต้าว่าแต่ก็สวยนะนี่หน้าเหมือนพี่พี่พี่นิต้าเลย I'm the Barbie girl ต่อไปน้องเอิญเอ้ยนี่นะเหมือนอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์สวยนะสวยสวยสวยอืมพี่นิต้าให้สี่ดาวก่อนละกันไม่รู้อะไม่รู้เหตุผลเหมือนกันแต่ว่าอยากให้น้อยกว่าห้าดาวแค่นั้นเอง งงมากเอิญก็แต่งสวยนะเอิญเนี่ยตัวตึงในทุกรอบอยู่แล้วตึงกว่าพี่ลิต้าแน่นอน <laughs> ไหนดูสิน้องอะไรเนี่ยน้อง วี ไอ พี อีกแล้วเหรอทำไม วี ไอ พี เยอะจังเลยมันกี่ Robux เนี่ยทำไม วี ไอ พี ถึงเยอะขนาดนี้เอาไปเลยกี่ดาวดีพี่ลิต้าชอบนะคือมันอาจจะไม่ได้อลังการเหมือนคนอื่นแต่มันเรียบหรูแล้วก็ดูวาเลนไทน์อะค่ะเรียบหรูดูวาเลนไทน์ทำไมมันคล้องจองกันจังเลย ว้ายแล้วผู้ชนะก็คือ เด้อเด้อโอ้โหสวยงามมาก สวยงามมากแม่ สวย อุ๊ย มิลินโทมัสและพี่ลิต้า เอาพี่ลิต้าได้ติดอันดับด้วยเหรอ คือพี่ลิต้าไม่สมควรติดเท่าไหร่เพราะล่มบางมาก ล่มบาง นี้แต่พี่ลิต้าก็สวยอยู่เด้อ เออซัมเบิงยูเด้อสวยเด้อ ธีมช็อกโกแลตดูไบนะคะ ก็คืออาจจะต้องเป็นหัวใจแล้วก็สีน้ำตาล จริงๆข้างในอาจจะต้องมีไส้อะไรนิดหน่อย แต่เราจะมีไส้อะไร นอกจากลำไส้อะไรอย่างเงี้ย ไส้ทะลัก โอเค เอาของออกก่อนนะฮะ ช็อกโกแลตดูไบไม่รู้จะแต่งไง เอาเป็นว่าฝากความหวังให้น้องๆแล้วกันนะฮะ <laughs> อืม ช็อกโกแลตดูไบ แต่งไงให้เป็นช็อกโกแลตดูไบนะ เราก็แค่คุมโทนสีน้ำตาลไปแล้วกัน เราไปห้อง วี ไอ พี กัน ช็อกโกแลตดูไบ หรือว่าเราแอบดู อุ้ยชุดนี้ก็สวยนะจริงๆแล้วอะจริงๆชุดวาเลนไทน์นี่เขาอัปเดตมาเยอะมากเลย เราเราว่าแต่พี่ลิต้าจะช็อกโกแลตดูไบยังไงดี เฮ้ย เราแอบดูน้องก่อนละกัน ดูว่าน้องเขาแต่งไงเราก็แต่งงั้นแหละ อันนี้น้องแบบ อ๋อทำตัวให้เป็นไส้ใช่ปะไส้ชาของชาเขียวอะไรอย่างงี้ เออทุกคนน่าจะคิดเหมือนกันนะ โดยการที่แบบ โอเค นั้นเราแต่งเป็นข้างในเป็นสีเขียวข้างนอกเป็นสีน้ำตาลอะไรอย่างงี้ละกัน โอเค เอาจริงพี่ลิต้าไม่เคยกินช็อกโกแลตดูไบเลย พี่ลิต้าเพราะพี่ลิต้าเป็นคนไม่ค่อยตามกระแสเท่าไหร่ อันนี้ก็ชุดดูเป็นสีน้ำตาลดีนะ ก็เอาชุดนี้เลยไหม <laughs> ข้างในต้องเป็นสีเขียว มันมีมันมีมันมีแบบ palette เอาเป็นดู pattern ดีกว่า ให้มันดูเป็นแบบเขียวเขียว เออ ช็อกโกแลตดูไบไส้ชาเขียว <laughs> งงมากแม่ มีอะไรสีน้ำตาลอีกใส่ให้หมดเลย จริงๆเราก็น่าจะต้องมีผมก่อนเนาะ อันนี้ <laughs> คืออะไรดิ เฮ้ย รองเท้านี่เข้าคู่กันเลยนะเนี่ย ใช้ได้ สวยงาม แต่จริงๆช็อกโกแลตดูไบคือเราไม่เราไม่เน้นความสวยงามหรอกนะคะ หวัดดี อุ้ยน้องแต่งสวยจังเลยอะอุ้ยไปเอาผมกันดีกว่า ตอนนี้ผมยังเป็นอะไรอีเพิงอยู่เลยนะคะตอนนี้ อุ้ยสวยอะทำไมน้องทำแล้วมันดูเหมือนช็อกโกแลตดูไบ พี่ลิต้าทำเหมือนทำแล้วเหมือนอะไรก็ไม่รู้ เออ นี่สีไปเลย ตาชั่วตาชั่ว ปู่โย่หลาย เอ้า เปลี่ยนไม่ได้หรอ อ๋อ เพราะมันมาเป็นสีนี้อยู่แล้วสินะ เฮ้ย ก็สวยดีนะ เออ มันก็ผมก็ดูเข้ากับอะไรเดี๋ยวอย่างของเรา แล้วก็อะไรแต่งหน้า หน้าต้องเปลี่ยนไหม เปลี่ยนไปก่อนก็ได้เป็นพิธี ช็อกโกแลตดูไบต้องหลับตาไหมอะ <laughs> แต่งไงให้เป็นช็อกโกแลตดูไบ ตอนนี้เป็นต้าชั่วต้าชั่วปู่โย่หลายอยู่ หน้าจะต้องแบบจัดๆหน่อย นี่มันแบบ อยากได้หน้าแบบเขียวๆ มีไหม หน้าเขียวๆ น่ากลัวมาก นี่ หน้าเขียวๆ เปลือกตาไงคะ สีเขียวเป็นเจเน็ตเขียวเลย โอเค ทำไมน้องแต่งตัวกันดูดีจังเลย นี่แล้วใจในนะ แต่งตัวไม่ดูดี นี่เราก็ต้องมีเขียวตัดอย่างนี้นะคะ นี่ อุ้ยหน้าดูแก่เวอร์อะเฮ้ยพี่ดิต้าไม่ชอบหน้านี้ เราไปเอาหน้าปกติแบบสามัญชนเถอะ อันนี้หน้าดูแก่เวอร์อะเฮ้ย อันนี้น่ารักอะ <laughs> น่ารัก เราเราไม่ไม่ดูจากธีมนะคะ ดูจากความน่ารัก เราจะเลือกจากความน่ารัก อันนี้มีอะไรมีอะไรให้ใส่อีก อันนี้คืออะไรอะคือ คือมีเพื่อ <laughs> ดิดพินเหรอ ดิดพิน ดิดทำไมอ่ะ เออ เราต้องถือกระเป๋าไหม ไม่ช็อกโกแลตดูไบไม่ถือกระเป๋าค่ะ เราออกไปข้างนอกไหม เผื่อมีอะไรให้เราเล่นมากขึ้น ถุงมือต้องมีด้วยเหรอถุงมือสีเขียวไปเออให้แบบเป็นธีมแบบชาเขียวเอยชาเขียวใจชาเขียวใดๆสวยจังหมายถึงพี่ริต้านะสวยสวยมีอะไรอีกไหมอะคิดว่าเราต้องใส่อะไรอีกไหมอะกลัวใส่แล้วมันจะยิ่งแปลกอะไหนดูส่องน้องๆนี่โอ้เจ๊อลังการมากเวอร์เจ๊เจ๊ฮักจังเฮ้ยคอเรายังโล่งอยู่เลยเนาะเราน่าจะใส่อะไรเพิ่มได้เอาอะไรเพิ่มดีนี่เพิ่มความรกความรกในใจฉันความรกเป็นขั้วบวกนี่กระเป๋าเขียวก็โอเคนะก็ดูดีอยู่เด้อนุ่มโอ้โหไม่ไม่ไม่กระเป๋าใส่แล้วดูแบบไม่ไม่ไม่ใช่อ่ะใส่แล้วไม่ได้เราใส่แว่นดีไหมเต็งโอ้โห แว่นป้าหรือเปล่าเนี่ยใส่แล้วเป็นป้าเลยเฮ้ยไหนดูดิ อยากได้แว่นแฟชั่นอ่ะอันนี้แว่นได้ไหมเนี่ยมันไม่ค่อยเอ้ยเอาอันนั้นดีกว่าอันนี้นี่นี่นี่เหมือนแว่นพาด้าเมื่อกี้เออใส่แล้วค่อยเหมือนเป็นเซเลบหน่อยนะคะเนี่ยเออแว่นอื่นใส่แล้วเหมือนคุณหมอไงไม่รู้นะคะกำลงกำไรข้อมือข้อมงข้อมีข้อมือ <laughs> อะไรก็ใส่ไปหมดเวลาแล้วนี่นา ก็ได้อยู่แหละมั้งไม่น่าเกลียด not bad but not good ของพี่ริต้าคือข้ามไปเลยดีกว่านะฮะ <laughs> ไม่ไม่โพสด้วยโพสหน่อยก็ได้ให้เห็นความสวยที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เห็นความสวยที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ <laughs> นี่อุ้ยพี่ริต้าชอบสีสีของน้องดูเป็นช็อกโกแลตเฮ้ยพี่ริต้าลืมอบผิวนี่นาเออเฮ้ยอันนี้ถือว่าตรงธีมอยู่พี่ริต้าต้องไปอบผิวเป็นสีน้ำตาลดิโอ้ยพี่ริต้าคิดแต่ความสวยน้องบอกอย่าแต่งเป็นต้นไม้กันสิ <laughs> เหมือนเหมือนต้นไม้อยู่ตอนแรกคิดไม่ถึงพอน้องบอกแล้วใช่เลยเออเนี่ยแคทเทนนะฮะธีมต้นไม้ในใจฉันแน่เลยเฮ้ยอันนี้ดูเป็นช็อกโกแลตเอ้ยช็อกโกแลตใจได้เลยเนี่ยทำไมพี่ริต้าไม่เปลี่ยนสีผิวพี่ริต้าไม่เข้าใจบนโลกใบนี้อย่าบ่นพี่ริต้าไปติดอันดับเลยพี่ริต้าเสียชื่อมากอย่าเลยอย่าบอกให้ฉันเลือกเลยเออเมื่อกี้ใช้ได้เลยแคปเทนน้องก้าวนะคะเอ้ยน้องก้าวก็ดีดูดีดูดีอยู่นะแต่ว่าผมอาจจะฉีกไปนิดนึงให้สามดาวแล้วกันค่ะสีผิวอะไรนะทำไมพี่ริต้าไม่เปลี่ยนสีผิวเพราะว่าใน วี ไอ พี มันไม่มีสีผิวไงหรือพี่ริต้าหาไม่เจอตาถั่วก็ไม่รู้นะคะพี่ริต้าเลยลืมเปลี่ยนสีผิวเลยเราแต่งเป็นธีมสวยเฉยเลยเป็นแบบคุณหญิงคุณนายงงมากช็อกโกแลตดูไบน้องพันนี่ถือว่าพอๆกับพี่ริต้าเลยก็คือไม่ต้องโจทย์ให้หนึ่งดาว <laughs> เน้นสวยนะคะน้องช็อกโกแลตดูไบคืออะไรคะก็คือช็อกโกแลตไดบูนั่นเอง <laughs> ช็อกโกแลตจากประเทศดูไบเหรอแต่ในไทยก็มี ก็เหมือน เหมือนอะไรนะข้าวมันไก่สิงคโปร์อะที่อยู่ที่ไทยนี่ I give a second chance to Cupid อันนี้คือธีมชาละวันเหรอคะนี่มีการเต้นโชว์ไปหนึ่งแมตช์ไม่ชอบการเต้นค่ะให้สามดาว <laughs> นี่บินโชว์บินโชว์นะคะวิงการเดียมเลวิโอซ่า วู้ฮู้อันนี้ใครเนี่ยโอ้โห วี ไอ พี มาเชียวอุ้ยจะดีสวยนะแต่ว่าออกมาเป็นเจ้าหญิงไปหน่อยออกมาเป็นเจ้าหญิงมากกว่าช็อกโกแลตแต่สวยเลยถ้าน้องไปธีมอื่นนี่ได้เลยนะคะสวยมากโทมัสใช่ไหม เออเฮ้ยโทมัสนี่นะทำไมพี่ริต้าคิดว่าฮักจังเมื่อกี้แต่เมื่อกี้สวยมากโทมัสสวยมากโอ้โหธีมชาละวันชาละวันน่ากลัวมากเลยอะเฮ้ยเหมือนบิลลี่ไอลิชเลยอะ I'm so feather, we should stick together, I know. I said I never think I was a matter alone. I change the weather. บิลลี่ไอลิชอะรู้จักวะ มิลินนะคะ โอ้โห เจ๊ธีมคริสต์มาสวันนี้เขียวมาเลยนะคะ พี่ริต้าว่ายังไม่ได้ พี่ริต้าให้ดาวเดียว ยังมีความแบบ I don't want a lot for Christmas Everything I need All I want for Christmas น้องตีชานะคะ เอ่อ อุ้ย หัวขาวไม่ใช่ เฮ้ย ตาขาวไม่ใช่น่ากลัวมาก ให้สามดาว ยังก็ถือว่าโอเค แต่ว่ายังไม่ยังไม่ดูไบยังไม่ช็อกโกแลต อันนี้น่าจะแต่งมาเป็นแบบเจ๊จากประเทศดูไบมากกว่านะคะฮักจัง โอ้โห สวยแต่ว่าก็นะ เฮ้ย แต่ว่าชุดน้องอ่ะ มีความเป็นช็อกโกแลตดูไบนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูตรงเสื้อน้องอะค่ะ ดูมีความเป็นช็อกโกแลตอยู่เด้อ แต่ก็ให้สามดาวนะคะ เพราะผิวขาวไปหน่อยนู่นเริ่มเปลี่ยนสีผิวค่ะ แต่สวยงามมาก ต่อไปน้องเอิร์นนะคะ น้องเอิร์นนี่ ก็ได้อยู่นะ น้องเนี่ยจะติดแต่แต่งสวยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เหมือนพี่ลิต้าค่ะ ได้สี่ดาวนะคะอันนี้ เออ เฮ้ยจะว่าไปคนแรกๆอ่ะเหมือนช็อกโกแลตดูไบเหมือนกันนะ เออน้องก็เก่งเหมือนกันนะคะเนี่ยรังสรรค์ธีมนี่แปลกแปลก และผู้ชนะก็คือ ไม่ใช่พี่ลิต้าหรอก โอ้โห น้องบอกมีแต่คนแต่งเป็นต้นไม้จริงค่ะ ทุกคนล้วนแต่งเป็นต้นไม้ทั้งนั้นเลย โทมัสนะคะฮักจังแล้วก็เอิญตัวตึงอ๋อพี่ลิต้าได้ที่สี่ด้วยบอกแล้วอย่าเอาพี่ลิต้าไปติดอันดับนะคะ พี่ลิต้ารีบถอดออกก่อนดีกว่าเพราะพี่ลิต้าอายนะคะ มาปิดคลิปกัน โอเคทุกคนก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการมาแข่งแต่งตัวนะคะธีมวาเลนไทน์ของเรานั่นเองก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะช่วยกดไลค์แล้วกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้พี่ลิต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะ แล้วก็ฝาก ไอ จี เรีย TikTok rita underscore kitcat ด้วยนะคะ เพื่อที่น้องจะได้เข้ากลุ่มครอบครัวคิทแคทตรงหน้าโปรไฟล์ ไอ จี พี่ลิต้าที่เขียนคำว่าครอบครัวคิทแคทจิ้มเข้าไปกดเข้าร่วมได้เลยเพื่อรับลิงก์เซิร์ฟวีไว้อ่านคลิปแบบพี่ลิต้านั่นเองนะคะฝากเสื้อริต้าคิทแคทในเกม Roblox กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยเสื้อริต้าคิทแคทในชีวิตจริงทั้งสีขาวและดำนะคะมีของแถมแล้วก็จะได้สิทธิ์ดูรับ add ใน Roblox กับพี่ริต้าไปด้วยใครที่อยากได้บอกคุณพ่อแม่ add ไลน์ แอดริต้าคิทแคทช็อปจะกดลิงก์ใต้คลิปนี้ไปสั่งเสื้อได้เลยนะคะ สุดท้ายฝากเพลงมีไว้ให้รักนะคะซิงเกิลแรกของพี่ริต้าเลย สามารถฟังได้ที่หน้าช่องพี่ริต้าได้เลยนะคะ โอเคค่ะงั้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย Happy Valentine's Day ค่ะ รัก เอฟ ซี ทุกคน